ช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็หลังปีใหม่นะครับ มันก็มีประเด็นที่ คนก็ติดตามกันคนไม่ลืมอะเนาะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่มีการจับ ลูกเรือประมงนะครับซึ่งจนวันนี้นะครับ
ค่ะ อืม
รัฐบาลไทยก็ไม่เคยแถลง
อืม
จริงๆเนี่ยผมว่าข้อเท็จจริงตรงเนี้ย มันชี้แจงได้เลยแต่ไม่เคยมีการชี้แจงอย่างเป็นกิจลักษณะ
ค่ะ ใช่
ฝั่งเมียนมาเนี่ยเขาก็ตัดสินจำคุกไปตั้งแต่ปลายปลายเดือนที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็คือลูกเรือนี่ก็โดนสามบวกหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เข้าประเทศแล้วก็ไป ทำประมงอะไรเนี่ยครับ
ลำน่านน้ำ
ส่วนเจ้าของเรือก็สี่บวกหนึ่ง
ใช่
ห้าปี
ใช่
แล้วก็ในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยความที่คุณ รัฐมนตรีกลาโหมเนาะคุณภูมิธรรมนะครับ
คุณภูมิธรรมค่ะ
ก็ให้ข่าวแล้วก็คนก็มีความหวังว่าจะปล่อยตัว หลัง ก่อนปีใหม่ใช่ไหมเป็น
ตอนแรกบอกห้าธันวาก่อน พอห้าธันวาบอกปุ๊บยัง ยังไม่มีกำลังประสานอยู่ เท่านั้นแหละปลายปีปุ๊บ อ้าว ข่าวออกมาว่าต้องติดคุก
ครับ
คุณภูมิธรรมก็บอกว่าก็ติดแล้วก็เดี๋ยวมีกระบวนการขออภัยโทษ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวหลังปีใหม่จะกลับมา ปรากฏช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยวันชาติเมียนมาเขาปล่อยนักโทษประมาณ ห้าพัน กว่าคน
ครับ
คนไทยที่ได้รับการปล่อยตัวเนี่ยมี หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน
ครับ
ส่วนใหญ่คือเกี่ยวกับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เฮ้ยแต่ไม่มีสี่ลูกเรือไทยนะพี่เป๊ปซี่
อืม อืม แล้วประเด็นสีลูกเรือไทยเนี่ยเขาโดนจับที่ละนองนะครับ
อืม อืม
ท่านผู้ชมแล้วก็ความร่วมมือเรากับเมียนมาเนี่ยตลอดแนวเนี่ย
ค่ะ
มีตั้งแต่ทัพสาม
ค่ะ
ตอนบนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มาทัพหนึ่งทัพสองไม่มีนะครับทัพสองจะอยู่อีสาน
ค่ะ อืม
ทัพหนึ่งก็จะเป็นที่กาญ
ค่ะ
แล้วก็ทางใต้เนี่ยมันก็จะมีติดตรงระนองแต่ละพื้นที่เนี่ยครับมันจะมีคณะกรรมการชายแดนนะครับ
ค่ะ
เล็กลงมาต่ำสุดก็คือระดับผู้ปฏิบัติงานที่เรียกว่า Township Border Committee ที
ค่ะ
บี ซี นะครับที่ระนองเนี่ยก็มี เมื่อสัปดาห์ก่อนผมลงไปในพื้นที่ภาคใต้นะครับแล้วก็ได้คุยกับนายทหารที่ก็ดูความมั่นคงเพราะว่าในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเขาก็จะมีกองกำลังเทพสตรี
อืม ค่ะ
เทพสตรีเนี่ยเขาก็จะดูชายแดนนะครับก็ชายแดนตั้งแต่ไทยมาเลเซียล่างสุดแล้วก็ขึ้นไปตรงระนองชุมพร
ค่ะ
ก็จะมีคณะทำงานตรงนี้ตอนนั้นฟังคุยกับฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาก็บอกว่าท่าทีของเมียนมาเองเนี่ยเขาก็ไม่ค่อย
ค่ะ
happy
อืม
กับรัฐบาลนี้นะ
อืม
คือคงหมายถึงในเรื่องของ ความความร่วมมือแล้วก็ในส่วนของการส่งกำลังอาวุธให้กับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อะไรเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้เมียนมาเนี่ยไม่สบายใจ
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้นายทหารคนนี้ก็บอกว่าจริงๆเรื่องมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลยแล้วถ้าความสัมพันธ์มันดีนะครับ
อืม
คุยกันเนี่ยมันก็จบอ่ะเขาก็ส่งตัวให้อะไรให้แต่ว่างานนี้
ใช่ ค่ะ
จะยาวไม่ยาวซึ่งคุณภูมิธรรมก็ยังตั้งความคาดหวังว่าน่าจะปล่อยตัวในเร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อยู่ระหว่างการพูดคุยหารือแต่ฝ่ายความมั่นคงที่คุยด้วยเนี่ยเขาบอกว่าอย่างน้อยเราต้องติดคุก
ค่ะ สี่เดือนมั้งคะ
โอ้พูดถึงตัวเลขสี่เดือนฟังแล้วก็ยังงงแต่คุณภูมิธรรมก็ตัวเลขวันที่สี่มกราก็ก็คุณภูมิธรรมก็เหมือนกับไปแสดงความมั่นใจอะไรประมาณนั้น
อืมอืม ค่ะสี่ธันวาก็เอ้ยใช่ไหม
สี่มกราล่าสุดนี่ไง
สี่มกราอ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
ที่ก็ยังไม่มีการปล่อยตัวแล้วก็มีการ
ใช่
ทวงถามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์เรากับเมียนมาเนี่ย
ค่ะ
ประเทศไทยเป็นชาติเดียวในอาเซียนนะที่ความสัมพันธ์เนี่ยเราใกล้ชิดมากสมัยรัฐบาลของคุณประยุทธ์
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
นะลุงตู่พลเอกประยุทธ์นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของการ
ใช่
ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าถ้าดูข่าวเรื่องกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่รบแล้วก็จับมือกับกลุ่มต่อต้านเนาะกลุ่มนักศึกษาเอ็น
ค่ะ อืมอืม
ยูจี นะครับ National Unity Government เนี่ยเขาก็มีปฏิบัติการทางการทหารหลายครั้งก็มีการใช้โดรน
อืม อืม
ซึ่งก็เป็นยุทธภัณฑ์ที่ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็พวก เอ็น ยู จี รัฐบาลกลุ่มต่อต้านเนี่ยครับสามารถปฏิบัติการแล้วก็เอาชนะ ได้เยอะแยะนะครับมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลเมียนมาเองก็หนักใจอยู่และเรื่องนี้
อืม
ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรากับทาง
เมียนมา
เมียนมาเนี่ยครับตึงๆกันนะครับ
ค่ะ
ก็ก็รอดูนะครับว่าสิ่งที่คุณทำคาดหวังว่าจะปล่อยตัวในเร็วๆนี้ กับสิ่งที่ฝ่ายความมั่นคงบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องติดคุกในระยะหนึ่งไม่ใช่ไปขออภัยโทษเราได้เลยไม่งั้นก็คง
อืม
หลุดมาตั้งแต่ช่วง
ใช่ปลอมล็อตนี้แล้ว
วันชาติอะไรแล้วเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ทั้งที่
ใช่
ฝ่ายที่ปรึกษาของนายกไอ้รองไอ้ทางรัฐมนตรีกลาโหมภูมิธรรมนะครับ มีคนหนึ่งที่เคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางเมียนมานะบิ๊กแป๊ะนะครับ พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กเนี่ยอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยครับ
ค่ะ
ท่านก็เป็นอดีตเจ้ากรมกิจการชายแดนแล้วก็ connection ที่มีกับในภูมิภาคเนี่ยนะครับสปป.ลาว
ค่ะ
เมียนมาแล้วก็ในส่วนของกัมพูชานะครับแต่ผมก็ไม่ชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมอย่างรองภูมิธรรมเนี่ยที่เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาต้องเห็นภาพใหญ่ connection เขาต้อง ต้องถึงอะและการให้สัมภาษณ์เนี่ยมันต้องไม่ลักไก่แบบนี้ไงคือให้สัมภาษณ์แล้วมันมันไม่เป็นแบบอย่างที่ที่แกพูดไง
อืม ใช่
มันก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์บอกเฮ้ย เป็นถึงรองนายกฝ่ายความมั่นคงเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแต่เหตุการณ์อย่างเนี้ยให้สัมภาษณ์แล้วมันก็แบบ
อืมอืม ค่ะ
เข้าป่าไปเลยอ่ะคือข้อเท็จจริง่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ใช ใช่ค่ะ
แล้วอย่างที่เรียนตอนต้นเนี่ย ประเด็นเรื่องเราล้ำแดนเนี่ยผมว่าถ้าถ้ายอมรับนะแต่ไม่เคยมีการ
ค่ะค่ะ
ยืนยันตรงนี้นะครับทั้งที่เรือประมงที่ถูกจับไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเรือที่เข้าไปก่อนหน้านี้มันมีหลายลำ
ใช
แล้วก็โดนจับเนี่ยลำเดียวพวกที่ไปเนี่ยมันตรวจสอบได้อยู่แล้ว
่ อืม อืมอืม
แล้วก็ตรวจสอบไอสารไอตัวติดตั้ง
วี เอ็ม เอส
อ่า วี เอ็ม เอส เนี่ย Vehicle Monitoring System เนี่ยมันดูรู้เลย
ค่ะ
ถ้าเราก็ยอมรับไปเนาะว่ามันเกิดผิดพลาดตรงนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยเรือประมงไทยข้อเท็จจริงก็คือเข้าไปจับปลาเนี่ยครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ
ในส่วนของอันดามันเนี่ยแล้วล้ำเข้าไปในเขตของเขาเนี่ยบ่อยมาก
ค่ะ ค่ะ อ่า
มันก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เหมือนกับว่าเรา ไม่ความสำคัญเนาะ
ท้าทายเราก็ท้าทาย
แล้วพอไปโดนอย่างเงี้ยครับไอ้ฝ่ายความมั่นคงเขาบอกเนี่ยมันก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ฝ่ายเมียนมาก็ต้องการแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยมาอย่างนี้เรื่อยๆก็ต้องเอาให้จริงๆจริงจังให้เห็นภาพที่ปรากฏนะครับเพราะนั้นก็ต้องยังต้องติดตามครับว่าสิ่งที่คุณภูมิธรรมบอกว่าตอนนี้เป็นปัญหาเรื่องของการประสานงานอะไร
อ่า อ่าอ่าอ่า ค่ะ ค่ะค่ะ
จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะครับหรือเป็นอย่างที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ทางภาคใต้ที่เขาบอกว่าเนี่ยต้องติดต้องมีอยู่แล้วต้องติดหลายเดือนแหละกว่าที่จะรู้เรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ก็ผมว่าก็ทำให้คุณภูมิธรรมนี่
หน้าแหก
เสียหายนะเสียหน้านะคือระดับนี้พูดอะไรเนี่ยแล้วมันไม่เป็นไป
สองครั้งอะอย่างน้อยอะใช่ปะล่ะตั้งแต่บอกว่าจะปล่อยวันที่ห้าธันวาเอายังไม่ปล่อยบอกว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่เอาหลังปีใหม่ก็ยังไม่ปล่อยอะเออให้คนนี้ไปเจรจาได้ไหมคะคุณทักษิณไงเห็นเก่งทุกเรื่องเลยจะไปเจรจากับอันวาอิบราฮิมอะเรื่องยางพาราหรือแบบให้ไปจัดการให้ไหมแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะเมวดีอะส่งคุณทักษิณไปเจรจาเรื่องลูกเรือสี่คนก่อนดีไหม
อืม คุณทักษิณก็คุยโวไปเลยนะพอเขาตั้งเป็น advisor เป็นที่ปรึกษาของอาเซียน
ที่ปรึกษา
chairman แกก็ไปของแกนู่นไปพูดเรื่องราคายงราคายางไปกันคนละเรื่องนะครับ
ไปเรื่อย ค่ะ ค่ะค่ะเอออ่ะเอาล่ะ นี่ไงคุณผู้ชมเดี๋ยวทักทายคุณผู้ชมก่อนคุณผู้ชมก็บอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เนี่ยคุณชะเอมบอกไทยหน้าแหกอายไหมล่ะคุณใหม่บอกเราคนไทยยังไม่ happy เลย แล้วก็ตั้งคำถามด้วยว่าแล้วอาวุธของชนกลุ่มน้อยเนี่ยมาจากไทยจริงใช่ไหมคะพี่เป๊ปซี่
อืม อ๋อตลอดแนวตลอดแนวแต่ว่าประเด็นนี้นะครับก็ได้ยินมาเนาะน้องพิมพ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่มันมีการขนอาวุธลงไปในเรือประมงแล้วไปส่งผมก็บอกว่าเอ๊ะมันลืมมาจากไหนนี่ไม่เคยได้ยินเพราะว่าถ้าเราดูประเทศเมียนมานะครับ
ใช่ไหม อ๋อ อ๋ออ๋อ อืม อืมอืมอืม ค่ะ
กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตรงอันดามันทะเลอันดามันขึ้นไปเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเมียนมามันเป็นชาวบามัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าส่งอาวุธเนี่ยมันไม่มาทางนี้
อืม
แล้วเรือประมงที่ไปเนี่ยมันไปกับหลายลำแล้วลำเนี่ยมันก็จะมีลูกเรือคนไทยอะไรเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องอาวุธนี่ผมว่าไม่น่าเป็นเส้นทางนั้นแต่ว่าตลอดแนวเนี่ยครับโดยเฉพาะทางชายแดนเราที่ติดกับเมียนมานะครับก็มีเข้าได้หลายช่องทางเลยแล้วตรงนั้นเนี่ยใน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตรงรัฐไทยใหญ่รัฐฉานนะครับส่วนนั้น เอส เอส เอ เนี่ยเขาก็ไม่ได้รบกับทางเมียนมานะครับ
อืม ค่ะ
ส่วน เค ไอ เอ คชินนะครับเขาอยู่ตอนบนไม่ได้ติดกับเราติดกับเราเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของกะเหรี่ยง
ค่ะ
เค เอ็น ยู นะครับแล้วก็ตรงแม่ฮ่องสอนอันนี้ก็แต่ว่าในส่วนของกำลังของนักศึกษานี่
ค่ะ
เอ็น ยู จี เนี่ย
ค่ะ
ก็พึ่งพิงพวกกลุ่มชาติพันธุ์
ใช่
ฝั่งตะวันตกก็เป็นอีกอีกเส้นหนึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราเช่นกันเพราะนั้นที่บอกว่าอาวุธไปจากเรือประมงขนไปอะไรเนี่ย
ค่ะ
ผมฟังดูแล้วมันความเป็นไปได้มันมันไม่น่ามีเลยแล้วก็การขนอาวุธเนี่ยมันไม่ได้ทำกันตรงนั้น
อืม ค่ะ
มันส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพื้นที่ทางบกชายแดนที่ติดกันนี่นะครับตลอดเราตั้งแต่อย่างที่เรียนนะครับระนองยาวขึ้นไปกาญจนบุรีขึ้นไป
อืม อืมอืม
แม่สอดทางนู้นนะครับ
อืม
แล้วก็ไป ขึ้นไปถึงในส่วนของแม่ฮ่องสอนมาเชียงใหม่เชียงรายเนาะตรงนั้นมันก็มันก็เข้าได้หลากหลายเส้นทางอยู่ครับ
อืมอืม ค่ะอ่ะนะ
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆ ในประเทศรัสเซีย แนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มัน เหนือสุดของประเทศรัสเซีย ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโก โดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโก เมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซีย เช่น พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง วิหารเซนต์ซาเวีย โดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย พักผ่อนแบบสบายๆ ที่โรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มัน เพื่อตามล่าหาแสงเหนือ ที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ ที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิ และกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรม นั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่ snowmobile ในลานหิมะ ถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้ เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง สาม คืน มีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ ทริปนี้สนุกสนาน สะดวกสบาย ออกเดินทางวันที่ หก ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ และ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สองหกแปดศูนย์